คลิปนี้สิพามากินตะโก้สามสหายชื่อน่ารักเนาะจ้ะตะโก้สามสหายได้มาจากเซเว่นเนาะจ้ะ กล่องนี่27 บาทมาแกะชิมกันเลยจ้ะว่ารสชาติเป็นจังใด แพ็กเกจน่ารักแล้วก็สีสันสวยงามจ้ะ ไอที่ขาดๆนี่แบบ เฮ็ดออกแบบสีคล้ายๆแบบ ใบตองเลยอ่ะสวยน่ารัก นี่จ้ะ ตะโก้สามสหาย กลิ่นแบบหอมกะทิจ้ะ เดี๋ยวมาชิมรส ปกติเคยกินแต่ตะโก้สีนี้เนาะนี่หรือข้างในข้างล่างออกสีม่วงๆน่ะน่าจะเป็นเผือกปะ ข้างนอกกล่องเพิ่นเขียนไว้แต่ว่าสามสหายเนาะจ้ะเพิ่นบ่ได้อธิบายว่าสีชมพูเป็นอะไรสีเขียวเป็นอะไรอย่างงี้เนาะ นี่จ้ะไอ้นี่สิเป็นตะโกรสเผือกปะ เดี๋ยวช่วยดูหน่อยค่ะ นี่จ้ะเดี๋ยวตักชิมแพ็กเกจเพิ่นก็เฮ็ดมาเป็นแบบทรงถ้วยๆเลยอ่ะ คำแรกนี่แบบว่าหวานหอมละลายในปากอ่ะ หอมกะทิเลยจ้ะ กินแบบแทบบ่ต้องเคี้ยวเลยอ่ะ อันนี้แบบแช่เย็นมากินเนาะจ้ะแบบโอ้โหฟินมากเลยอะ แช่เย็นๆ อันนี้เป็นรสเผือกนะจ๊ะเพราะว่า กินเข้าไปข้างในแล้วมีแบบ มีชิ้นเผือกให้เราเคี้ยวอะอร่อยอะกรุบๆหวานหอมกลมกล่อมอร่อย ต่อไปเรากินสีแดงดีกว่าสี ออกแดงๆชมพูอะจ้ะ ข้างล่างเป็นแบบแยกชั้นแบบนี้ล่ะ นี่ ไม่ได้กลิ่นนะ ตักกินเลยแพ็กเกจเพิ่นเฮ็ดน่ารักจ้ะแบบว่าทำแบบมาพอดีอ่ะ น่ารัก อันนี้หอมอ่ะ ข้างหน้าโรยด้วยแห้วนะสีนี้เนี่ย ข้างล่างเป็นกะทิจ้ะข้างบนเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ขออภัยค่ะ ขออภัยนะคะ กินหลายเลยจ้ะ อันนี้สีเขียวจ้ะ โรยหาเลยแบบว่า มีข้าวโพดนะ หอมใบเตยจ้ะ นี่หอมใบเตยข้างล่างก็เป็นกะทินะ ข้างบนแบบเรียกไม่ถูกอ่ะ เป็นเม็ดอะไรนะ
สาคูครับ
เม็ดสาคูเนาะ แต่หอมใบเตยสีเขียวหอมใบเตย เดี๋ยวมากินสีชมพูให้หมดก่อน คลิปนี้ถ้ากินบทสุภาพแบบว่ามีไอมีแบบยังไม่ขออภัยเพื่อนๆน้ำเด้อจ้า เอาละจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องMeYada_paginเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าขอพระเจ้าอวยพรจ้า